สังคมที่กำลังเริ่มอ่อนแอด้วยคุณภาพของประชากรที่หลงผิดสู่วังวนยาเสพติด จึงเป็นที่มาของการจัดตั้งบริษัทภูฟ้า เอ็นเตอร์ไพรส์ โดยคุณก้องหล้า ภูวดลอานนท์ หรือก้องหล้าลูกไทย ประธานกรรมการบริหารบริษัทภูฟ้า เอ็นเตอร์ไพรส์ อดีตนักจัดและเจ้าของรายการวิทยุชื่อดัง และผู้บริหารรายการลูกทุ่งเวทีไทย ที่เปิดบริษัทขึ้นเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการบำบัดฟื้นฟูจากยาเสพติดด้วยมุ่งหวังที่จะแก้ปัญหาผู้ป่วยที่เป็นผู้เสพ จนสามารถนำส่งกลับคืนแก่ครอบครัว ภายใต้ความมุ่งมั่น คืนคนรักกลับสู่ครอบครัว ภูฟ้า เอ็นเตอร์ไพรส์ ปัจจุบันเปิดขึ้น สาม สาขาทั่วประเทศ แห่งแรกคือศูนย์บำบัดยาเสพติดกรุงเทพ ภูฟ้าเรสโฮม เปิดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จำนวน สิบแปด ห้อง นอกจากนี้ยังมีศูนย์บำบัดยาเสพติดหัวหิน สวรรค์อินเตอร์เนชั่นแนล สามสิบ ห้อง และศูนย์บำบัดยาเสพติดเชียงราย ภูตะวันเรสโฮม โดยให้บริการเลิกยาเสพติดอย่างปลอดภัย เป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดที่ถูกต้องตามกฎหมายจากกระทรวงสาธารณสุข พร้อมใบอนุญาต โดยมีทีมแพทย์ทีมบำบัด ผู้เชี่ยวชาญด้านเลิกยาเสพติดโดยเฉพาะ ทำให้ผู้ป่วยสามารถเลิกยาเสพติดได้จริง เห็นผลเชิงประจักษ์ ไม่อาเจียน และไม่เกิดอาการทรมาน โดยล่าสุดกำลังเดินหน้าจัดตั้งศูนย์ที่จังหวัดขอนแก่นอีกหนึ่งแห่งในปีนี้ โดยในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา คุณก้องหล้า ภูวดลอานนท์ หรือก้องหล้าลูกไทย อดีตนักจัดเจ้าของรายการวิทยุชื่อดัง และผู้บริหารรายการลูกทุ่งเวทีไทย พร้อมดอกเตอร์ยดาถาวร อดีตพิธีกรรายการโทรทัศน์ชื่อดังผู้เป็นภรรยา และคุณภูผา ภูวดลอานนท์บุตรชาย ที่ร่วมกันก่อตั้งบริษัทภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด ได้จัดกิจกรรม Open House ศูนย์บำบัดยาเสพติดหัวหิน สวรรค์อินเตอร์เนชั่นแนล อย่างยิ่งใหญ่ เพื่อตอกย้ำความพร้อม ที่จะก้าวเป็นผู้นำในด้านสถานบำบัด และพักฟื้นผู้ติดยาเสพติดภาคเอกชน ที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของภาครัฐ ที่จะแก้ปัญหาผู้ติดยาเสพติดให้สามารถกลับคืนเป็นคนดีของสังคมอีกครั้ง
ก็วันนี้เอ่อต้องขอบคุณทางพี่น้องชาวสื่อมวลชนนะครับทั้งสิ่งพิมพ์หรือว่าทั้งทีวีวิทยุมากมายนะครับเอ่อ ก้องหล้าเองแล้วก็ทีมงานก็รู้สึกขอบคุณจริงๆเพราะว่าสถานที่เราอยู่ที่หัวหินนะฮะก็มาจากกรุงเทพกันที่นี่คือสวรรค์ International Rehab นะครับในเรื่องของฟื้นฟูและบำบัดนะครับคำหนึ่งก็คือคืนคนรักกลับครอบครัวนะฮะก็ก็เป็นสิ่งที่ เราเราต้องต้องทำแล้วก็มีเรื่องที่ต้องจัดการอยู่แล้วนะครับแล้วก็รณรงค์มาโดยตลอดแล้ววันนี้เป็นรูปธรรมส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยผมอยากจะให้ดร.ยาดาช่วยเสริมให้กับผู้สื่อข่าวนิดนึง
ค่ะ การคืนความรักนะคะการคืนคนรักสู่ครอบครัว นั่นหมายความว่าเวลาที่มีผู้ที่ติดยาเสพติด นั่นคือคนที่คนที่คุณรักนะคะได้หลงผิดไป การหลงผิดไม่ว่าจะเป็นเอ่อหลงผิดจากใจรัก หรือว่าหลงผิดจากเอ่อความรู้สึกที่ห่างเหินจากอ้อมกอดของคุณพ่อคุณแม่ หรือหลงพลาดพลั้งจากความไม่แข็งแรงของตัวตนแล้วไปใช้สารเสพติด ซึ่งเราทุกคนมั่นใจว่านั่นแค่การพลาดไปเท่านั้นนะคะ เมื่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดแล้ว มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนความคิดนะคะ ทุกคนสามารถกลับเป็นคนดีสู่สังคมได้ ทุกคนสามารถกลับไปสานต่อธุรกิจได้ ทุกคนสามารถกลับเข้าไปสู่อ้อมกอดของครอบครัวได้ค่ะ
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับ ก็ในฐานะของบริษัทภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์ที่เราเป็นเอกชนนะครับ การดำเนินงานเพื่อที่จะรับผู้ป่วยเข้ามาบำบัดสารเสพติดนะครับบำบัดพฤติกรรมในการเสพติดเนี่ยในการประสานงานเนี่ยเนื้องานเราจะต้องมีการประสานงานกับฝ่ายกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ทางตำรวจนะครับ เพื่อที่จะมาตรวจสอบคุณภาพนะครับว่าสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดของเราเนี่ยได้รับมาตรฐานสาธารณสุขหรือยังนะครับ และทุกอย่างตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการตรวจสอบมาตรฐานของบุคลากรด้วยนะครับ แล้วสิ่งที่พิเศษของสถานฟื้นฟูของภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์เนี่ยคือการที่เราทำเกินกว่ามาตรฐานนะครับ สถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดเนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องมีหมอมีนักจิตมีพยาบาลอะไรเลยนะครับ แต่ว่าบุคลากรของเราเนี่ยมีมากกว่าที่กำหนดไว้นะครับ เพราะว่าเราเห็นว่าตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญในการช่วยเพิ่มประสิทธิผลของการดูแลผู้ติดยาเสพติดนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยพนักงานของเราเนี่ยมีร่วมหนึ่งร้อยห้าสิบชีวิต ในขณะที่ผู้ป่วยของเราเนี่ยมีไม่ถึงห้าสิบคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราส่วนเนี่ยมันสามารถเป็นตัวสะท้อนประสิทธิผลของการดูแลผู้ป่วยผู้ติดยาเสพติดได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทางพี่ๆตำรวจนะครับ ทางพี่ๆสาธารณสุขนะครับ ทางทางการแพทย์จังหวัดนะครับ เรา เปิดให้บริการที่เรื่องของการที่เรื่องที่ท่านประธานพูดว่าเรารับผู้ติดยามาเนี่ยก็ร่วมสิบปีแล้วนะครับ แต่ว่าที่เราทำเรื่องของกิจการจริงๆเนี่ยเริ่มเมื่อปีประมาณ เมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ป่วยติดยาเสพติดที่เข้ามารับบริการกับเราเนี่ยประมาณ หกร้อย คน ห้าร้อย คนนะครับ คือไม่เกินพันคนคิดว่าประมาณนี้นะครับ แล้วจำนวนผู้ป่วยที่กลับไปใช้สารเสพติดซ้ำเนี่ยผมขออนุญาตเกริ่นว่า ผู้ติดยาเสพติดในโรงสถานบำบัดทั่วๆไปนะครับจะมีอัตราการกลับไปใช้ยาเสพติดซ้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทั่วไปผมขอไม่ขอไม่พูดว่าเป็นใครนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยกลับด้าน นะครับของเราเนี่ยคือผู้ที่กลับไปเสพซ้ำเนี่ยมีน้อยมาก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าอัตราส่วนของเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยเนี่ยมี เจ้าหน้าที่มีมากกว่าผู้ป่วยเยอะนะครับเลยทำให้ทุกคนสามารถเจาะรายละเอียดของผู้ป่วยได้ว่าผู้ป่วยคนนี้มีปัญหาอะไรผู้ป่วยคนนี้ต้องแก้ไขแบบไหนนะครับนี่คือความพิเศษของภูฟ้า เอ็นเตอร์ไพรส์ เรามีทรัพยากรพอที่จะวิเคราะห์แต่ละคนเลย ถ้าในเชิงของการพัฒนาทางธุรกิจนะครับในเชิงของการพัฒนาทางธุรกิจเนี่ยเราตั้งใจมี strategic plan อยู่แล้วนะครับว่าเราจะขยายแบบ tall แล้วก็ wide นะครับ tall ก็คือสูงนะครับ wide ก็คือกว้างเราต้องการที่จะลดระยะห่างของกิจการเราเนี่ย กับครอบครัวที่มีผู้ที่ต้องการบำบัดยาเสพติดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตัวเองไปอยู่ในที่ทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับที่สามารถพูดได้ตอนนี้คือ ขอนแก่นนะครับเราตั้งใจที่จะไปเปิดศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดเอกชนอีกที่หนึ่งที่ขอนแก่นเพื่อเปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้กับครอบครัวที่มีผู้ติดยาเสพติดอยู่ที่ภาคอีสานเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการนี้ได้มากขึ้นนะครับก็แล้วก็มีโครงการอื่นๆอีกในอนาคตที่ยังกำลังวางแผนอยู่ครับ
ก็ก็คือโดยสรุปนี่ก็คือ
โรงพยาบาลพูดได้ไหม
ภาคกลางก็ที่กรุงเทพนิมิตรใหม่คลองสามวาใช่ไหมฮะภาคเหนือก็ที่เชียงรายนะครับภูตะวันเรสโฮมแล้วก็ตรงนี้ก็คือประตูของภาคใต้
ค่ะ ค่ะหัวหิน
ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับฮะก็มีมีมีหมอมีพยาบาลมีทางการแพทย์ที่เขาต้องตรวจว่าเขาเสพมานานแค่ไหน
เป็นมากหรือน้อย
ติด เอ่อเป็นมากน้อยแค่ไหนติดตัวยาอะไรยาอียาบ้ายาไอซ์ผงขาวเฮโรอีนฝิ่นกัญชา
ค่ะ
กระท่อมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าถูกกว่าโรงพยาบาลเอกชนแน่นอน
เออ